จะออกไปแต่ขอบฟ้า
สวัสดีค่ะ สวัสด
ท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ
ีทุกๆคนนะคะที่มาติดตาม ช่องพี่แตนหัวใจศิลปินนะคะ วันนี้ เราได้มีโอกาสมาเที่ยวทะเลกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราไป ทำกิจกรรมนะคะจิตอาสาเก้าศูนย์สี่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันเดินทางกลับซึ่งก่อนที่เราจะกลับกันก็มาเก็บบรรยากาศทะเลกันสักหน่อยนะคะ ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวกันได้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดชะอำนะคะ ทุกคน
แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะ
ไม่รู้ว่าถ่ายเห็นไหมนะทุกคน ถ้าถ่ายไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่คิดว่าบรรยากาศมันน่าจะชัดแหละตอนนี้
ปุ่มสำหรับถ่ายภาพขณะอัดวิดีโอปุ่มบันทึก ภาพการถ่ายวิดีโอ ตัวอย่างกล้องหลัง
ชีวิตมันยังยืนยันที่จะ
ปุ่มสำหรับถ่ายภาพขณะอัดวิดีโอศูนย์นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ตัวอย่างกล้องหลัง ภาพการถ่ายวิดีโอ ภาพการถ่ายวิดีโอ
มากันอีกช่วงหนึ่งนะคะ ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวก็ มากันเลยนะทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะ เมื่อวานเราก็จริง ๆ เราอาจจะได้มาเล่นน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ แต่ว่า เมื่อวานฝนตกก็เลยไม่ได้มาเราเพิ่งมาอัดบรรยากาศวันนี้นะคะ โอเคค่ะ มีอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ไปกินข้าวกันก่อนนะ บ๊ายบาย สั่งข้าวเซเว่นมากินจ้า แล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบาย
ภาพการถ่ายวิดีโอ ปุ่มบัน